วาระแห่งชาติจะมีทั้งหมดเรื่องนี้เริ่มจากด้านความมั่นคงก่อน คือเพิ่มกำลังควบคุมชายแดนไทยกัมพูชา จำกัดเวลาเปิดปิดชายแดนนะคะ และรวมไปถึงห้ามนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปเล่นพนันในพื้นที่ชายแดนด้วย อันต่อมาคือด้านอาชญากรรมทางเทคโนโลยี อย่างที่บอกค่ะ มีการตรวจสอบบัญชีม้าเส้นทางการเงินของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มีการตัดอินเทอร์เน็ตจากประตูใต้น้ำที่เชื่อมต่อกับกัมพูชา แล้วก็ยกเว้นหน่วยงานมนุษยชน
ครับ
นะคะ
แล้วก็ร่วมงานกับปปงในการยึดทรัพย์อายัดทรัพย์คว่ำบาตรผู้ฟอกเงินนะครับอันนี้สองนะฮะสามคือด้านเศรษฐกิจและการส่งออกระงับการส่งออกสินค้าเสี่ยงเช่นน้ำมันซิมโทรศัพท์เครื่องกำเนิดไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ห้ามนำเข้ามันสำปะหลังจากกัมพูชาหยุดแล้วนะครับแล้วก็ออกมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรและ เอส เอ็ม อี ชายแดนอันนี้ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็อันที่สี่คือด้านยาเสพติดนะครับก็ใช้เทคโนโลยีสกัดกั้นการลักลอบตามแนวชายแดนร่วมกับสหรัฐในการใช้อุปกรณ์สืบค้นทันสมัยและควบคุมสารตั้งต้นในการผลิตยาเสพติดนะฮะห้าคือการต่างประเทศผลักดันไทยเป็นศูนย์กลางการปราบอาชญากรรมระดับภูมิภาค
อืม ค่ะ
กดดันกัมพูชาให้แก้ไขปัญหาจริงจังและประสานงานกับ ยู เอ็น สหรัฐจีนและเครือข่ายข่าวกรองโลกในการติดตามทรัพย์สินแล้วก็เร่งด่วนนะครับเป้าหมายสามเดือนลดสถิติการแจ้งความยึดทรัพย์แก๊งอาชญากรรมดำเนินคดีแก๊งข้ามชาติได้อย่างรูปธรรมนี่คือวาระแห่งชาตินายกย้ำเร่งดำเนินการอย่างเด็ดขาดรัฐบาลจะไม่ปล่อยให้ประเทศไทยตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมข้ามชาติอีกต่อไปหลังจากจบปุ๊บส่วนหนึ่งจะบอกว่าเออดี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 แต่อีกส่วนหนึ่งจะบอกว่าแล้วทำไมเพิ่งมาทำ
Green Morning Show.